ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มา วิ่งสกรีนแจกนะผม สกรีนรถนี่คันนี้เขาแจกใน YouTube นะผมก็พิมพ์ว่าแจกสกรีนเกมบัสรถ2ชั้นครับ ผมขออนุญาต เจ้าของช่อง ด้วยนะผมแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของสกรีนด้วยครับผม ก็ผมบอกแล้วนะมีเยอะครับผมพวกสกรีนแจกนะ ส่วนคันนี้ชื่อรถ ผมว่าน่าจะเป็น ชื่อ ภาษาอังกฤษไหม อ๋อนี่ไอ ตัวนี้เป็น ก็คันนี้ตัวผม ไม่ทราบว่า รถชื่ออะไรนะผม สำหรับใครเจ้าของก็ผมขออนุญาตด้วยนะผม นี่ครับ นี่ภายนอกนะที่ว่าสกรีนที่ว่าผมรีวิวแต่ภายนอกกันเพราะว่าภายในมันก็เป็นภายใน ของผมนะถ้าว่าผมเปลี่ยนสกรีนนี่มันก็เปลี่ยนแต่ตัว ด้านนอกนะส่วนด้านในนี่ก็จะเหมือนเดิมครับผม ภายในของผมมันก็อันเดิมอยู่อันเดิมที่ว่าตัวผมทำกับ ช่างโอ๊ตนะ นี่ครับผม นี่ก็ภายนอกครับผม ที่ของผมมันมีเงานี่เพราะว่าตัวผมตั้งค่าให้มันมีเงาด้วยครับผม เงารถนะผมเงาของตัวรถนะ คือเวลาเราขับรถมันจะมีเงาของตัวรถอยู่ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งนะผม บางคลิปนี่ผมบอกแล้วนะบางคลิปผมวิ่งผมจะวิ่งไม่ถึงบกสนะผมบางคลิปก็ถึงบกสครับ โอเคครับผม ไปครับผมนี่ครับถามผมว่าภายในผมขับเห็นไหมถ้าว่ามีสติกเกอร์หรือว่าเป็นของแต่งบังอยู่ตัวผมก็ขับเห็นครับผม ผมก็ขับได้อยู่ปกตินะ นี่ครับ ก็ขับไปรับผู้โดยสารครับผม สำหรับแมปนี้นี่เดี๋ยวผมขออนุญาต วิ่งไปทางลัดนะผม ทางลัดคือปกตินี่บางคนเขาไม่รู้ทางเขาจะวิ่งตาม GPS นะ แต่เดี๋ยวผมนี่ตัวผม ขออนุญาตวิ่งทางลัดครับผม ผมจะวิ่งทางหน้าปั๊มนะผม เดี๋ยวผมจะออกจากนี้ผมก็เลี้ยวขวาครับผม นี่ครับ ออกจากนี้ก็เดี๋ยว ผมเลี้ยวขวานะผม นี่ครับก็คือตรงไปเลยครับมันจะเป็นปั๊มอยู่ครับผม แต่แมปนี้มันก็เป็นแมปเก่านะสำหรับคนที่เล่นอยู่ นี่ครับก็คือตรงนี้ปั๊มนะผม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจอดแป๊บนึง นี่ครับ ปั๊มครับผม ส่วนปั๊มบางคนก็ปั๊มเชลบางคนก็ปั๊มสีแดงบางคนก็ปั๊มปตท.นะผม แล้วแต่เราไปใส่มา แล้วแต่เราไปโหลดมาครับผม ไปโหลดมาแล้วก็เราเอามาใส่นะผม นะครับ บางคนก็ขับยากนะถ้าว่าเป็นตัวไอ้สติกเกอร์บังอยู่หรือว่า บางคันนี่ก็มีไฟมีลำโพงมีสปอยเลอร์ก็คือมีพวกไฟละก็คือเป็นพวกไฟแต่งครับ มันก็แล้วแต่คันอีก โอเคครับเขียวครับผม ช่วงนี้ที่ว่าผมก็ไม่ได้อัดคลิปนะผมเพราะว่าช่วงนี้ผม ไม่ว่างครับผม คือที่ว่าผมอัดคลิปแล้วตัวผมก็ ไม่ค่อยวิ่งกล้องนอกนะผม ตัวกล้องนอกในเดี๋ยวค้างครับผมเดี๋ยวตัวเกมค้างครับ ของผมก็เป็นความเร็วเดิมอยู่นะเกม มันจะช้าหน่อย แมปนี้ก็เป็นแมปขึ้นเขาครับผม ก็บอกแล้วแมปนี้มันก็เป็นแมปเก่าอยู่นะ เดี๋ยวผมจอดแป๊บนึงครับผม นี่ครับ มันจะเป็นขึ้นเขาอยู่ครับ เห็นไหม มันจะเป็นทางขึ้นเขานะ แต่ทางมันก็ไม่ชันครับผมมันก็ขึ้นได้อยู่ แต่เดี๋ยวด้านหน้ามันจะเป็นโค้งหักศอกครับเดี๋ยว แมปนี้นี่ผมแนะนำให้ขึ้นตรงกลางครับผมตรง ก็คือให้ขึ้นตรงเลนกลางนะหรือว่าขึ้นเลนขวาครับผม แต่บางทีเลนขวานี่ผมว่าส่วนมากจะมีรถ AI เขาจะวิ่งอยู่ มันก็แล้วแต่บางครั้งครับบางครั้งมาก็ว่างครับผมว่างก็ขึ้นชิดขวาได้ ก็เรื่องสกีนั่นก็แล้วแต่คนทำนะว่าตัวหนังสือบางคนเขาก็ใส่ไว้บางคนเขา ก็ไม่ใส่ครับบางคนก็ปล่อยหน้า โล่งๆครับผม หรือบางคนก็ใส่ลำโพงใส่ อะไรแต่งนะ มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับผม นี่ครับผมด้านหน้านี่ครับเวลาขึ้นนะผม นี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจอดแป๊บนึง นะครับเห็นไหม ขวามือนี่นะผมมันดูว่ามันก็ไม่ชันนะผมแต่ว่า เวลาขึ้นมันจะ หักศอกแล้วก็ ถนนจะบิดนะผม คือทางมันจะขึ้นแล้วก็มันจะไม่ได้เรียบนะคือมันจะเป็นทางบิดอยู่ คือทางบิด อยู่ครับก็คือ สำหรับคนที่จะขึ้นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งกล้องนอกครับผม สำหรับเกียร์ออโต้ก็ให้กดแช่ครับผม สำหรับตัวเกียร์กระปุกก็คือใช้เกียร์หนึ่งเลย คือเกียร์บวกบวกบวกลบหรือว่าเกียร์โยกครับผม นี่ครับเวลาขึ้นนะผมแนะนำไอ้ขึ้นตรงกลางเลยครับผม ถ้าเห็นไหมถ้าว่าขึ้นขวานี่เดี๋ยวรถ AI มันจะ วิ่งลงมาครับผม เราก็กดแช่เลยครับผมสำหรับเกียร์ออโต้นะ มันจะขึ้นยากหน่อยตรงนี้เพราะว่ารถ AI ก็จะเบี่ยงซ้ายมาด้วย นี่ครับ ที่ว่าผมขึ้นกล้องนอกเนี่ยผมก็ขึ้นให้ดูว่าตอนขึ้นให้ขึ้นแบบไหนครับผม ผมบอกแล้วนะของผมมันทั้งภายในทั้งล้อทั้งเสียงเครื่องทั้งไฟเลี้ยว เนี่ยผมว่าน่าจะช่างโอ๊ตไหมแต่ว่าตัวของผมจำไม่ผิดนะที่ว่า ผมเอามา ไฟเลี้ยวซิ่งนะแล้วก็เสียงถอยหลัง แต่นี่แต่เดิมๆนะผม แต่เดิมๆของตัวเกมนี่ แล้วแต่ OBB ภาพด้วยครับบาง OBB ภาพมันก็มีเสียงแต่นะผม นี่ ผมบอกแล้วนะถ้าว่ารถ AI ก็ชนกันหรือว่ารถ AI ก็จอดแล้วก็จะเปิด ไฟฉุกเฉินนะ คือไฟเลี้ยวคู่ ให้เราก็แซงเลยครับผม แบบนี้นี่ก็คือรถด้านหน้าเขาชนกันอยู่ เราก็แซงเลยครับผม ถ้าว่าเรามีช่องนะ เราแซงมาเลยครับผม เวลาแซงจะแซงข้าง คือจะแซงกล้องนอกหรือจะแซงกล้องในก็ได้ครับ มันก็แล้วแต่เรา เราขับคนเดียวตัวเราจะขับแบบไหนก็ได้ครับแต่ถ้ามากับเพื่อนนี่เราต้องขับรอเพื่อนหรือว่า เราจะขับนำเพื่อนก็แล้วแต่คุยกันหรือว่าจะไปพร้อมกันสองคันก็ได้ครับ เพราะว่ารถ ก็คือถนนมันก็จะมีแต่เฉพาะที่เราสร้างห้องไว้ ถ้าไปกัน5คันก็ในเกมก็มีอยู่5คันครับผม ผมบอกแล้วนะผมอัดคลิปนี่จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะผม เพราะว่าผมอัดคลิปผมจะอัดข้าง ก็คือผมจะอัดข้างถนนนะก็คือข้างถนนสี่เลนเนี่ย ก็ดูคลิปได้ครับดูคลิปที่ว่าตัวของผมถ่ายรถทัวร์ไว้ที่ว่าผมลงรถทัวร์ไว้ ทั้งรถออมสินทั้งรถ ธนาวัฒน์อะไรก็คือ ที่ว่าผมลงคลิปไว้ครับไอ้นั้นก็คือ หน้าบ้านผมครับ ไปล่อเอาป้ายรถเมล์แล้วเมื่อกี้ผมลืมดูครับ ถ้าคนไหนที่ใช้ตัวโปรนะก็คือรับคนเฉพาะที่บขส.นะผม ถ้าคนไหนใช้ตัวธรรมดาตัวที่ว่าไม่ใช่ ใช้โปรนะ มันก็แล้วแต่ OBB ด้วยบาง OBB นี่ถ้าว่าคนไหนใช้ตัวธรรมดาใช้ OBB บางตัวมันก็รับแต่ ที่บขส.อย่างเดียวบาง OBB ก็คือต้องจอด รับ คนข้างทางด้วยครับ เหมือนกับ2โลจอดทีหนึ่ง3โลจอดทีนะครับผม คือ3ก็คือคำว่ากิโลคือ โลนี่ก็คือมันก็คือความหมายก็คือ กิโลนะผม รถ AI เขาจะแรงกว่าเรานะผมก็คือปล่อยให้เขาแซงมาเลยครับผม ยกเว้นว่าตัวเราใช้โปรความเร็วอ่ะอันนั้นตัวเราก็จะเร็วกว่าเขาครับ แต่ถ้าเราความเร็วเดิมๆก็ปล่อยให้เขาแซงนะครับ นี่นะผมไอ้นี้ข้างทางมันก็เป็นคล้ายๆกับ ทะเลนะผมหรือว่าเป็น ทะเลสาบก็ผมก็ ไม่แน่ใจนะผม เห็นไหมมันจะเป็นน้ำนะครับผม แล้วแต่ OBB ด้วยนะบาง OBB นี่พวกวิวพวกภูเขาเลยมันจะสวยครับ สีจะเข้มครับมันก็แล้วแต่ OBB ด้วย แมปนี้นี่ตรงนี้นี่มันจะแยกนะผมทางไปกับทางมานี่คือไป2เลน มา2เลนครับ เลนอีกฝั่งหนึ่งมันจะอยู่ด้านบนขวามือครับอันนั้นจะเป็นทางไปครับผมทางที่เรากลับมาก็คือ มันจะเป็น เลนคู่แยกนะ โอเคครับไปต่อครับผม เวลาเราออกกันเราก็ดูกระจกมองข้างด้วยครับว่ารถว่างไหม ส่วนข้างซ้ายนี่ถามผมว่าผมมองเห็นไหมตัวผมก็มองเห็นอยู่นะ กระจกข้าง แต่ว่าตัวหนังสือจะบังอยู่นะ แต่ก็ยังมองเห็นอยู่ครับ ส่วนเสียงโบรนี่ก็ มันจะมาพร้อมกับเสียงเครื่องนะผม วาร์ปหน้านี้ก็ถึงบกส.แล้วครับ เดี๋ยวผมรีบไปที่บกส.ก่อนครับผมขออนุญาตวิ่งยาวๆนะผม ไปล่อรถเพื่อนนะครับ เพราะถนนเส้นนี้ทางมันจะไม่เรียบนะผมแล้วก็มันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยครับ นี่ครับไปครับผม เสียงโบนี่มันก็แล้วแต่บางครั้งนะบางครั้งเราปล่อยคันเร่งมันก็ดังบางครั้งมันก็ไม่ดังนะผมเสียงโบ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเกียร์เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเกียร์บวกลบนะเดี๋ยว โอเคครับ ไฟแดงพอดีเดี๋ยวผมจอดเปลี่ยนเกียร์ก่อน เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์บวกลบก่อน รอไฟเขียวนะผมจะดูซ้ายมือนะ ซ้ายมือของตัวจอนะมันจะมีไฟบอกอยู่เดี๋ยวรอให้มันเขียวก่อน โอเคครับเขียวแล้วครับ ถ้าว่าชอบเสียงโบหรือชอบเสียงเครื่องก็ผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวไอ เสียงเครื่องก็ใช้เป็นตัวบวกลบครับ นี่ครับ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าส่วนมากของผมจะค้างนะผม ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมไอ้นี้ผมว่าเป็นที่ตัวเครื่องผมนะครับเพราะว่าตัวผมปรับภาพไว้สูง โอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม